สวัสดีครับผมวันนี้เปิดเข้ามาเราก็อยู่ใน Endless Mode เลยนะครับ วันนี้มี unit ระดับ Ultimate ตัวใหม่นะครับ ที่ลงขายในเว็บ t e n t i c Shop นะ เป็นเว็บของผู้พัฒนานะครับ มานำเสนอ ว่าทำไม unit ตัวนี้ตอนนี้ราคามันถึงดีดพุ่งกระฉูดแบบว่า 2-3 เท่าเนี่ยนะครับผมราคามันอาจจะไปถึงเท่ากับเจ้าไททันเทนติกเลยนะครับผมมาดูเลยนะครับ เจ้านี่นะเดี๋ยวพี่ขอขายตัวนี้ก่อนนะครับ เจ้านี่เลยนะครับผมนี่เลยโมเดลคร่าวๆเป็นอย่างนี้นะครับผมเจ้านุกนะครับผมไททันทีวีแมนหรือเจ้านิวเคลียร์นะ ว่าทำไมตัวนี้มันถึง โดดขนาดนั้นนะครับ ราคาโมเดลคือพี่ไม่ชอบเลยคือแบบโมเดลไม่สวยนะครับ พี่คิดว่าทำได้ดีกว่านี้นะ โอเคมาดูเห็นไหม เห็นอะไรแวบๆไหมครับ เมื่อกี้อยู่โถส้วมก็หายไปทั้งหมดเลยใช่ไหมเรามาดู status คร่าวๆก่อนนะ มัน damage อยู่ที่ประมาณ 68,000ใช่ไหมครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตรงนี้เลย ระยะการระเบิด 360 ถ้าใครเคยเล่นพวกแอตโตหรือว่าพวกไททันพูระยะระเบิดมันแบบไม่ไกลนะครับ ไททันพูเนี่ยจะอยู่ที่ 20 ปะไกลสุดแล้วเนาะ ก่อนที่จะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือระยะระเบิด 360 ก็คือระเบิดนิวเคลียร์ สามารถระเบิดแบบไกลมากๆนะครับผม แล้วก็ระยะโจมตีอยู่ที่ 65 เห็นไหมว่าระยะระเบิดไกลกว่าระยะโจมตีอีกนะครับผม แล้วก็ cooldown น้อยมาก 0.25 นะครับผม มาดูคร่าวๆนะครับ ดูมันโจมตีนะ เดี๋ยวน้องดูนะครับ นี่คือรัศมีการโจมตีของเรานะ เห็นไหมครับว่าวงมันประมาณนี้นะ แล้วน้องดูตัวละครที่อยู่ข้างนอกรัศมีนะว่า เดี๋ยวมันจะโดนเราโจมตีแบบระเบิดได้นะครับผม โอเค เห็นไหมครับทุกคนว่ามันสามารถระเบิดได้ไกลมากๆ 360 เนี่ยคือแทบจะทั้ง map ทะลุแบบ map 2 map เลยอะคือมันไกลมากๆนะครับ พี่เล่น POV เนี่ยที่ตัวระยะโจมตี 200 ใช่ไหมพี่วางตรงเนี้ยมันก็โจมตีข้างหน้าถึงนะ 360 นี่คือแบบแทบจะทั้ง map นะครับผม นี่คือความโกงของมันครับ มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะ ว่ามันจะโกงแค่ไหนที่พี่วันนี้มาเล่นคือเล่นโหมดEndless แบบคูณ 3 นะครับ เพื่อให้น้องๆทุกคนเห็นภาพนะ โอเคพี่อัพตันนะ นี่ระยะก็จะประมาณนี้ แล้วมันก็จะแบบระเบิดแบบตุ้มตามมากๆเลยนะครับผม มาวาง Warlord ให้มันหน่อยเนาะตรงนี้นะครับหนึ่งตัว วางไปเลย โอเค มา เดี๋ยวดูนะครับว่ามันเคลียร์ไวมากๆ มันเป็นตัวที่ DPS จัดแบบ พี่ว่าอันดับ 2 ของเกมบ้าถ้าพี่จำไม่ผิด น่าจะอันดับ 2 ของเกมนะ ถ้าไม่แบบว่าแบบชายนี่นะ น่าจะเป็นตัวอันดับ 2 นะ ตัวนี้นะครับผมแบบแรงมากๆ แล้วที่สำคัญนะครับ ดูนี่นะ hitbox มัน พี่อยากให้ทุกคนดู hitbox มันนะ น้องเห็น hitbox มันไหมดูตรงเนี้ยดูที่ตัวมันนะเห็นไหมเห็นไหมว่ามันเล็กมากเลยเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมเล็กมากเลยอ่ะคือแบบสามารถแบบเห็นไหม วางซ้อนกันแบบติดๆได้คือแบบ เป็นตัวไททันที่โคตรเล็กดูเดี๋ยวพี่วางมาแป๊บดูนะ ดู โอ้โห แบบซ้อนกันแบบยิกยิกยิกกันดูดิเห็นปะ เนี่ยคือแบบโหวางง่ายอ่ะง่ายมากอ่ะทุกคน มันโกงไปปะ ทุกคนลองคิดดิว่าปกติตัวไททันเนี่ยมันจะแบบว่าวางยากใช่ไหมครับขอปิดกราฟิกระเบิดก่อนได้ไหมคือแบบว่ามัน splash โหดเกินเดี๋ยวคอมจะ lag เกินไปนะครับ โอเคกลับมาดูที่การวาง hitbox ก่อนตัวมันแบบ มาดูตรงนี้ก็ได้อะแบบดูนะครับเห็นไหมเนี่ยนะดู hitbox มันนะดูนี่นะครับเดี๋ยวพี่เอาเจ้าตัวนี้นะวางเห็นไหม hitbox มันแบบเล็กมากทุกคนเห็นปะเห็นไหมเห็นตรงที่เมาส์พี่ชี้ไหม เล็กแบบเล็กจัดๆเลยดูดิเห็นปะวางชิดกันได้แบบ โอ้โห hitbox แบบดูดิ hitbox แบบเล็กมากอะทุกคนเล็กเกินไปอะโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเขา bug หรือปะ ตัวนี้คือแบบ hitbox ก็โหดแล้วใช่ไหมวางง่ายใช่ไหมครับอ่ะอันนี้ meta หนึ่งแหละที่แบบทำให้เล่นง่ายสามารถลองคิดดูนะสามารถเนี่ย Warlord ตัวเดียวอ่ะหนึ่งคนวางตรงนี้สองคนวางตรงนี้สามคนวางตรงนี้สี่คนวางตรงนี้โอ้โห Warlord ตัวเดียว buff ได้แบบ56มันไม่ใช่50ดิ buff ได้เป็น100อ่ะมันเวอร์ไปนะพี่ว่าอันเนี้ยไม่รู้ bug หรือตั้งใจนะคือมัน ไม่สมดุลอ่ะพี่ว่าตัวละครไม่สมดุลนะอันเนี้ย ถ้าอยากจะให้แบบเกมมันแบบ สมดุลหน่อยควรจะปรับให้มันเป็นไททันที่แบบ hitbox ไม่ใช่อย่างนี้นะครับผม โอเคมาดู damage มันพี่ up แบบรัวๆไปเลยดู damage มันทุกคนเห็นแบบ เห็นแล้วอะว่ามันเคลียร์ไวมากๆอะดูดิมันแบบ ไวมากๆเลยนะพี่ไม่รู้จะพูดยังไงคือ มันเป็น best damage ตอนนี้เลยพี่ให้ number one เลยนะ number one เลยนะพี่ให้ดีกว่าเทนติด้วยนะจริงๆนะจากใจที่พี่เล่นมานะครับผมว่า damage มัน OP เวอร์แต่ตัวเนี้ยจุดเสียมันนะครับข้อเสียมันเลยเรามาดูนะเห็นไหมว่า status มี damage มีระยะที่ไม่ไกลนะครับข้อเสียคือระยะที่ไม่ไกลโอเคปะ ระยะไม่ไกล cooldown เนี่ยคือแบบ cooldown เยี่ยมเลยเนี่ย cooldown แบบสุดยอดเลย 0.25 พอ buff แล้วเหลือประมาณ 0.1 กว่าถือว่าโอเคนะครับผมก็คือข้อเสียมันคือระยะที่ไม่ไกล 65 นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันไม่มี stun เห็นไหม ไม่มี stun นะครับตอนนี้ถ้าตัวละครที่ไม่มี stun เนี่ยมันแสดงว่าตัวละครมันต้องพึ่งตัวละครอื่นใช่ไหมเห็นไหมว่าพี่ต้องเอา Warlord มาที่มี stun นะครับแล้วมันก็ไม่มี slow ครับทุกคน เห็นไหมว่ามันไม่มี slow ถ้าถึงความครบเครื่องอ่ะพี่ยังว่าเจ้าไททันเทติกอ่ะครบเครื่องกว่าเยอะแต่ตัวนี้ถ้าเรื่อง damage โคตรแรงพี่บอกเลยว่ามันโคตรแรงมันเป็นแบบ ตัว meta แน่ๆมันไม่ใช่ meta แน่ๆมันเป็น meta แล้วอ่ะมันเป็น meta ไปแล้วตอนนี้คือแบบ ดูมันซอยดิ คือแบบโมเดลแบบไม่เท่ ไม่มีอะไรเลยคือตอนแรกเข้ามาเนี่ยทุกคนในตลาดมองมันว่ามันอ่อนเพราะว่าตอนนั้นอ่ะ เหมือนระยะการโจมตีระเบิดเนี่ยมันยังไม่360นะคือมันยังไม่ทั่ว map เหมือนที่พี่บอกไปต้นคลิปเนาะก็คือทุกคนก็แบบเทขายแบบอุ้ยตัวมันอ่อนอะไรเงี้ยก็ขายไปแบบ 2M บ้าง 3M บ้างอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งตอนเนี้ยพอมันปรับมาแล้วเนี่ยให้แบบว่าเป็นแบบโหดๆเนี่ยตอนนี้ราคาพุ่งไปแบบ 6-7M เลยนะคือแบบหายากมากเลยที่แบบจะเจอถูกๆนะครับผมใครกดทันตอน 2M นี่คือแบบโคตรโชคดีเลยนะเนี่ยเห็นแบบว่ามันโหดมากเลยพี่ก็ไม่คิดว่าเขาจะปรับนะตอนแรกคือซื้อมาเนี่ย ก็กะแบบว่าเดี๋ยวจะเอามาสะสมไว้เฉยๆก็คือยังไม่ได้ทำคลิปก็สะสมไว้นะครับแล้วอยู่ๆเขาก็แก้ bug หรือว่า buff พี่ก็ไม่รู้นะว่ามัน bug หรือว่า buff นะแต่มันอยู่ๆมันแรงมากๆแรงแบบไม่รู้สาเหตุอะไม่รู้อะไรเลยอยู่ๆก็แรงแบบแรงเฉยอะไรอย่างเงี้ยมาเดี๋ยวเรามาลอง buff เจ้านี่ดูนะครับผมเจ้านี่เนาะ มาเฟียนะ ดูซิว่า damage มันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับทุกคน โอเค damage ตอนนี้อยู่ประมาณ100,000แล้วเห็นปะ100,000นะนี่คือตัวธรรมดานะไม่ต้องพูดถึงชายนี่นะชายนี่นี่คือแบบตอนนี้ราคาน่าจะทะลุไปแบบเป็น 100M อ่ะจริงๆอันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้เวอร์นะราคาทะลุ 100M อ่ะพี่บอกเลยชายนี่ตัวเนี้ยนะครับผม แล้วไม่รู้ว่าอนาคตอ่ะตัวปกติ อาจจะนะถ้ามันไม่แก้พี่ไม่รู้จริงๆนะอันนี้คือไม่ได้บอกว่าทุกคนเชิญชวนให้แบบพี่เฮ้ยพี่มาบอกว่ามันเก่งแล้วไปซื้อตามพี่แล้วสุดท้ายโดน nerf อย่างเงี้ยคือแบบไม่ใช่นะคือพี่แค่มาบอกว่ามันเก่งมากๆแล้วไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเก่งมากๆเพราะตอนที่พี่เล่นครั้งแรกมันไม่ได้เก่งบอกเลยว่ามันไม่ได้เก่งแบบนี้มันก็เก่งในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เก่งแบบตอนเนี้ยตอนที่ทำคลิปอยู่อ่ะมันไม่ได้ overpower ขนาดนี้นะครับผมก็ลองดูนะโมเดลก็ประมาณนี้ถ้าเปิดกราฟิกสูงคือแบบ โอ้โห ตุ้มตามทุกคนดูดิตุ้มตามแบบตุ้มตามอ่ะ lag จัดอ่ะต้องปิดอ่ะคือแบบไม่ไหวนะโอ้โหต้องปิดคือแบบ lag มากเห็นไหมว่า lag มากโอเคดีขึ้นหน่อยนะครับผมเป็นตัวละครที่ไม่เหมาะกับเปิดกราฟิกสูงเลยนะไม่เหมาะกับเปิดพวกแบบว่ากราฟิกระเบิดนะครับผมเพราะว่า splash โหดมากเลยนะแล้วก็ splash 310คือเราไม่จำเป็นต้องวางข้างหน้านะอย่างเงี้ยเห็นปะไม่จำเป็นนะ เราสามารถวางตรงประมาณกลางๆก็ได้นะครับผมคือมันยิงอ่ะตัวหน้ารับรอง splash ไปโดนตัวทั้ง map นะครับผมอย่างเช่นสมมุติว่ามีตัวอยู่ตรงเนี้ยตรงหน้าบ้านเราเรายิงตัวนั้นอ่ะสามารถ splash โดนถึงตัวข้างหลังอ่ะคิดดูดิว่ามันโกงไหม มันโกงไหมทุกคนมันโกงมากเลยนะ คือแบบโอ้โหมันไม่สมเหตุสมผลเลยตัวละครที่อยู่ราคาประมาณ 2M ถึง 2M5 ตอนนี้โดดมาเป็นอยู่ที่ประมาณ 6M ถึง 7M ภายในแค่ 2 วันนะครับผมแล้วพี่ยังคิดว่ามันคงเหมือนหุ้นที่แบบราคากำลังไต่ขึ้นมาอีกนะเพราะว่าตอนนี้มันยังสามารถหาซื้อได้ในเว็บใช่ไหมถ้าอนาคตเขาเอาออกพี่คิดว่าทางฝรั่งพวกฝรั่งเนี่ยมันชอบแบบว่าตัวละครที่หาไม่ได้แล้ว แล้ว meta เนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดครับแพงแน่นอนตัวนี้ถ้าไม่ nerf นะถ้าไม่ nerf แล้วพี่ก็คิดว่า คุณเทนติกที่เขาเน้นขายตัวละครแบบนั้นอะตุ๊กตาเขาไม่ nerf หรอกจริง เขาแบบว่าเขาไปทางสายนั้นแล้ว นะครับทุกคนเห็นไหมแล้วก็มาดู hitbox นะวางง่ายมากๆโอเคคลิปนี้ก็ไว้ประมาณแค่นี้ทุกคนดูคร่าวๆว่าเจ้านิวเคลียร์มัน อือหือเลยพี่บอกได้คำเดียวว่ามันอือหือตอนนี้เอเลสเข้าไปกันที่200-300 250 wave แล้วปะก็แบบ ตัวนี้แน่นอนครับไม่ต้องเถียงเลยไม่ต้องถามเลยว่าใช้ตัวไหนตัวนี้แน่นอนแล้วก็น่าจะเป็นแบบชายนี่นะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม